ดีจ้าดูแม่มะลิเรานะคะ วันนี้ตอนเย็นๆนะคะ ตากับยายนะคะ ตัดหญ้ามาให้นะคะ คุณแม่จ๋าคุณพ่อจ๋าเป็นคะแนนที่คุณพ่อคุณแม่ท่านเมตตาเข้ามาให้นะคะ
อ่ะแม่ โอ้
ให้กับแม่มะลิของเรานะคะ <laughs> ตาโมให้แล้วนะคะ เพราะว่า
โอ้ย
<laughs> เลือกกินมากเลยนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ วันนี้นะคะ คะแนนของคุณแม่คุณพ่อใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ
ปะปะ
สวัสดีตอนเย็นๆทุกๆท่านนะคะ คุณยายได้ทานหญ้าอ่อนๆงามๆนะคะ เป็นคะแนนนะคะ
โอ้
ที่คุณพ่อคุณแม่ท่านเมตตาเข้ามาให้นะคะ กราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ ขอให้บุญกุศลนะคะนำพาให้คุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ ที่ช่วยเมตตานะคะ มาเลี้ยงแม่มะลิกับแม่เจ้าคุณนะคะ ได้ทานผลไม้หวานๆก่อนนอนนะคะ ขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ คุณแม่คุณพ่อจ๋าขอให้ทุกท่านนะคะ ท่านเจริญยิ่งยิ่งขึ้นเลยนะคะ ท่านทำกิจการใด ๆ ก็ขอให้รุ่งรุ่งเรืองเรืองๆนะคะ สาธุสาธุนะคะ รอบแรกนะคะ อีกอีกประมาณสองสามทุ่มนะคะ ก็จะเอามาให้กินอีกนะคะ ก็ต่อรอบสองก็จะเป็นต้นสับปะรดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ของแม่แม่เจ้าคุณเรานะคะ แม่เจ้าคุณจะเอาไปไลฟ์สดตอนเย็นนะคะ คุณแม่คุณพ่อจ๋าตอนนี้เป็นที่นอนของคุณยายช้างทั้งสองเชือกนะคะ ตาก็จะเอาหญ้าลงไว้ให้แม่เจ้าคุณเรานะคะไลฟ์ไลฟ์สดจบก็มากินหญ้าอ่อนๆแล้วก็จะได้หลับได้นอนนะคะ ขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเล็กๆนะคะ คุณยายเจ้าคุณกับแม่มะลินะคะ ฝากเมตตาช่องเล็กๆนะคะพวกเราตายายนะคะช้างทั้งสอง <laughs> คุณยายคุณยายจะเดินมาทำไม โอ้ อะไร ฮะ อะไรคุณยาย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า กราบขอบพระคุณมากๆจ้า